สวัสดีครับ หลังจาก 2 ตอนก่อนนี้เราได้ทำตัวของฮาร์ดแวร์ modify ตัวของ servo motor ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ติดอุปกรณ์เพิ่มเติม ติด connector เพิ่มเติมสำหรับตัว ไอ้เจ้า บอร์ด motor shield ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองการเขียน code กันนะครับ ก่อนอื่นก็ เริ่มทีละ step นะครับ เราจะทดลองกับมอเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นเซอร์โวมอเตอร์ที่หมุนได้ 360 องศา แต่ผมตัดตัวของแผงวงจรออกไปหมดนะฮะ สายไฟ 2 เส้นที่เห็นตรงนี้ นะครับ ก็คือสายไฟที่ต่อตรงกับมอเตอร์นะครับ ก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวของ ที่เราจะใช้ก็คือมอเตอร์ channel ที่ 1 นะครับ เราใส่ สีดำสีแดงสลับยังไงก่อนก็ได้นะครับณตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะทดลองเขียน code เพื่อควบคุมความเร็วของเพื่อ กำหนดความเร็วของมอเตอร์นะครับ ให้มันหมุนเร็วหมุนช้า หมุนทวนเข็ม หมุนตามเข็มนะครับ ดูว่า code ของเรา work ดีไหมนะครับ ก่อนที่เราจะทำ code เพื่อควบคุมตำแหน่งนะครับ ก็ ต่อเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ไอตัวนี้ผมก็ทำ connector เอาไว้ต่อกับตัวของ power supply นะครับ เพื่อได้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทดลองกันเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นนะครับ ผมก็ต่อ power supply เข้ากับตัวของบอร์ดเรียบร้อยนะครับ เซต โวลต์ไปที่ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสสูงสุดในกรณีที่ มีปัญหาก็ไม่เกิน 1.5 แอมป์นะครับ ตอนนี้เปิดเข้าเรียบร้อยก็ มันยังไม่มีมอเตอร์หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสก็กินแต่เพียงเล็กน้อยนะครับ ต่อมาก็คือเราก็ต้อง เปิดตัวของ โปรแกรมนะครับ คือใช้ตัวของ Thonny นะครับ ถ้าเกิด ใครยังไม่ได้ install Thonny ไว้ใน PC นะครับ หรือยังทำไม่เป็นก็ลองไปหาดู คลิป tutorial ต่างๆนะครับ ที่ install micropython ใน esp32 นะครับ ตัว code นะครับ ตัวอย่างของ code เนี่ยผมได้ ติดไว้ในลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ อยู่ใน GitHub นะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว library ที่ชื่อว่า pca9685.py นะครับ library นี้ต้องดาวน์โหลดเข้าไปในตัวของ บอร์ด MicroPython หรือบอร์ด esp32 ก่อนนะครับ ส่วนตัวโปรแกรม main นะครับ เราจะทดลองเริ่มต้นก็คือ โปรแกรมชื่อ main 1 นะครับ ตัวของหน้าจอเดี๋ยวคงมีให้เห็นตรง จอเดี๋ยวผมจะทำให้จอเป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็ เราเริ่มต้นนะครับ ก็ต่อเรียบร้อยนะฮะ ก็เช็คดูว่าตัวของ ไอ้เจ้า พอร์ต Ripple นะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ interface กับ micropython เป็นที่สมบูรณ์นะฮะ ถ้าเกิดเราใส่ตัวของ library ครบถ้วนนะครับในบอร์ดนะฮะตัวของโปรแกรม main เราไม่ต้องใส่ในตัวของบอร์ดก็ได้นะครับ เพื่อกัน บอร์ดจะทำงาน ด้วยตัวเองเวลาที่ power เปิด power ให้มันนะครับ ก็ วิธีง่ายๆก็คือเราก็คลิก ตัว run นะครับ เพื่อให้ run code main 1 เข้าไปในตัวของบอร์ดนะครับ นี้ผมจะใช้มอเตอร์ 1 นะครับเนื่องจากผมต่อเข้ากับตัวของ Channel ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขโค้ดนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าคลิกก็จะ เห็นไหมฮะได้ยินเสียงนะครับ ก็ run เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไอตัว อันนี้พอดีมัน error ก็ โปรแกรมของผมยังไม่ handle ก็คือว่าถ้าเกิดเรา stop code นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็มันก็จะวิ่งไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหาตัว horn มาใส่ก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามันหมุนนะฮะ อันนี้เป็นโค้ดที่ค่อนข้าง ง่ายนะครับ ดัดแปลงมาจากตัวของ library ของ Adafruit อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะ Adafruit นี่คือทำโค้ด รวมไปหมดละนะครับ เพราะว่า ผมเลยแปลงโค้ดออกมาเพื่อให้ใช้กับงานของ การควบคุมตำแหน่งได้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวลอง run ให้โค้ดลอง run โค้ดดูอีกทีนึงฮะ อันนี้คือ โค้ดที่เรียกว่าเป็น stray นะครับ อันนี้โค้ดในการ run จริงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ก็คือ sleep ไปอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันจริงๆโค้ดตัวนี้ต้อง run ทีละ step นะครับ time sleep ทีละ2แล้วกันนะครับ ลองดูใหม่นะฮะ ตอนหยุดนี่ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหยุดแล้วมันไปค้างตรงบรรทัดไหนก็ได้นะครับ นี่คือ มันจะ run speed เร็วขึ้นนะครับ ครั้งละ2วิ แล้วก็ ชะลอช้าอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเร็วขึ้นอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะวนๆ loop ไปนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าโค้ดของเราเนี่ย ทำงานได้โอเคละนะครับ